ถึงแล้ว ดอกไม้สวยงาม ต้องถ่าย
เอาจักหน่อยไป
So, machen wir Video erstmal zusammen.
โอเค ฮะ โอเคได้มา มาคอมคอม
อ่า
มามามา ใส่ละเจ้า ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวอพานพี่ออนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ ปล่อยพวกนั้นไปหน้าบ้านนู้น
อ้าวแล้วทำไมไม่ให้ไม่ให้เขามาทางนี้ล่ะ อ้าวฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล อ่า อ่า
สวัสดีค่ะค่ะ
อ่า เอออ่าอ่า
อะไรเดีย
ยายาฮะเอา
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาเอานะ
โอ้
มาถึงจะได้
มาถึงจะได้
ฮะเดี๋ยวเอา
อุ้ยมีมีไอ้นี่ด้วยชิงช้าฮอลลีวูด
เออเออ อืมอืม
เนี่ยตะวันตอนตะวันเป็นเด็กๆตะวันชอบนั่งชิงช้าฮอลลีวูดมากเนี่ยมานั่ง
อ่ะ อ่ะฮะ
เอาอันนี้ไม่ให้บอก
ดิ
อืม
สับปะรดไม่ให้
เออมามามามีอะไรก็
นี่นั่งชิงช้านั่งชิงช้า
เอานั่งกินช้ากันอ่ะอ่ะ
อ่าแม่นั่งด้วยแม่นั่งด้วย
อ่ะอ่ะแม่นั่งเลยเอา มาและเด้อมาจนถึงแล้วแกเอ้ยวันนี้
มากอดกันหน่อยมากอดมากอดกันหน่อย
เออมาเอาเอาเอา จ้าจ้าจ้านู่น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 อ่าโอเค สุดยอดสุดยอดสุดยอด ในที่สุดก็มาถึงแกเอ้ยอ่ะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
Das ist die Frau, ne, die immer Grünkohl für die
อ่าฮะ
Äh, Wurst von äh, Norddeutschland.
Deutschland. Und das ist ihre Tochter
Meine Tochter.
und das ist ihr Freund.
Schön, ja.
Ja.
Sehr schön.
นี่ไงน้ำน้ำ
ดูดิเห็นไหมส้ม Orange
อืม
Müssen wir ziemlich
หรือว่าจะให้เขาทำค็อกเทลให้
Ah ja, ich gerne mal Cocktail.
Ja, irgendwas Cocktail anbieten.
Bitte.
Ja, mit Alkohol?
เอาไหม
Für alle?
โอเค
Alkohol?
Ja. Jetzt. เอาเอาน้ำไหม
แล้วก็ได้ แล้วก็ได้ทำคลิปด้วยให้เขา
เอาเอาน้ำเอาน้ำไปให้ป้าละออก่อนลูก
ให้เขาจะมิกให้
Limoncello hat.
ให้
อ้าว das ist äh,
เอาน้ำให้ป้าเอาแก้ว
อือฮึ โอ้ danke schön danke schön sehr lieb.
weil das haben wir ein bisschen Salz gemischt und das ist pur.
Okay, das ist mit Salz.
Ja. <laughs> Probier mal. เป็นไงบ้างสบายดีเนาะ
Zum Wohl
Zum Wohl zum Wohl อุ่น
ชนชนน้ำไปก่อนนะ
เชิญน้ำไปก่อนนี่ก่อน
เบียร์พี่ไม่รู้สึกว่าเราไม่ได้ดื่มเบียร์ไงเลยไม่ได้เตรียมให้ อันนี้มีพริกเกลือด้วยนะทำให้พี่ออโดยเฉพาะ
เออจ้าเออเออเออจ้า danke schön ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆอ่ะ กินให้อร่อยกุ้ม
Mit Salz mit เอ่อชิ
อ่ะอืมอืมเนี่ยถ้าถ้าไม่ทันรถคันนั้นน่ะไม่ได้ขึ้นมานะ
ใช่โอ้ถ้าถ้าไม่ทัน
เนี่ย
Bus นะ
danke schön ละออ danke schön ละออนะเนี่ย
เนี่ย wenn wir Bus verpasst, wir werden nicht um weißt du unsicher.
Ja, uh, next month is hurry. Uh, schneller, schneller.
Ja, bisschen hören, wie gesagt.
นะโอเค Will uh, in die Stadt นะ
Wow, sehr lecker.
ใช่ หนูบอกแล้ว
Dann Glück gehabt, Glück gehabt.
Entscheiden wir essen Obst nur so.
Ja,
ทำไมล่ะพี่พี่เอา
ja.
อืม
ไป
คือพี่คือคือพวกนี้เขายังล่ำลี่ลำไรอยู่นะพี่ก็
อืมจะไปจดจัดแบบพี่นะ
พี่ก็ไปเห็นรถโชเฟอร์มันกำลังจะออกมันมันคำว่า sofort
เอ้ย เอ้ย มิดมิด
Sehr lecker.
ฮะ
Kannst du essen?
เออ
Oh my God.
Ja,
อะไรอ่ะ
<laughs> Ja, ich habe extra für dich pur.
kein Problem.
Weil das ist, das mag mein Mann nicht. Er, er kann nur das essen. Aber,
Ich mag, ich mag alles essen und so.
ah,
Ich liebe auch Tradition,
ตา แจ้งเลยพี่
auch neue Sachen.
ja. <laughs>
Hm.
นี่แหละ
Das ist
โดนอัดมาแล้วหนึ่งรอบพวกนี้
Ja.
โอ้
Okay, wenn ich lieber lecker, ja.
ต้องต้องต้องจำเป็นจำเป็น
จำเป็น
เอาขาย
อ่า
Let earth receive
หนาวไหมล่ะมากัน
สาวบอพานนะเนี่ยพี่อ
โอ้สาวพานมาถึงแล้วค่ะ
ฝากเอ่อแม่น้ำทิพย์นะ
น้ำ
มาบ้านครูอีทจนได้เด้อโค้ชเพนเดอร์ sorry
sorry นะ
sorry โค้ชเพนเนอร์
เป็น
สับปะรด
สับปะรดสับปะรด
สับปะรดค่ะ
สับปะรดจิ้ม
สับปะรดอ่ะจิ้มที่พริกเกลือพริกเกลือ
จิ้มพริกเกลือจิ้มพริกเกลือ
ไทย
ภาษาโคราช
บักนัดเลย
นะภาษาใต้ถือว่าย่านเนาะยานัด
อืม โอ้ภาษาอีสานบักนัดบักนัดภาษาอีสานภาษาลาวไม่ใช่โคราชนี่สับปะรด
บักนัดยานัด สับปะรด ภาษาภาคกลางก็สับปะรด
จ้าจ้าอืม
สับปะรดภาคใต้ถือว่า
ภาษาอีสานนี่บักนัดบักนัดบักนัดสับปะรด
ยานัด ทานให้อร่อยค่ะ
สับปะรด ภาษาเยอรมันคือ Ananas
อานันนะ
ภาษาอังกฤษคือ Ananas
แน่พายแล้วผม
เนาะเนี่ย
มั่วแล้วเราอะมั่วนะ
พี่เราเอา
อ่ะ
ดิฉันชอบมั่วค่ะ
น้ำนะน้ำมีอีกนะ
ไปไหนล่ะคุณผู้ชายคะ
เขาไปหาเขาไปหาสูตรเขาก็ว่า
อยู่ไหน
ไม่มีก็ไม่รู้เขาแล้วเขาจะใช้สูตรอะไร
อือฮึอืม นี่คือบ้านของ
อันเนี้ยที่หนูเอา
อ่า janjira สาวใต้ในเมืองเบียร์จ้า คือเรามา เราจะไป อีกที่เมืองหนึ่ง แต่ว่าวันนี้เราก็
ห้องน้ำ
มา กับ
พี่อันเนี้ยนะ
ครอบครัวคุณแม่น้ำทิพย์จ้า
เวลา กินได้เลยตอนเนี้ยเอาไปคั่วนะคั่วกับน้ำมันแล้วก็จิ้มข้าวเหนียวอร่อยมาก
คุณ อืมคุณ
ใช่แหนมเห็ด
อือฮึ มันคืออะไรคะ
แล้วแล้ววันนี้พี่ต้อง
แหนมเห็ดอันนี้ของพี่ละออ
ต้อง ต้องแช่ต้องต้องแช่แข็ง
อ่ะจ้ะ อ่ะอ่ะ
นะหรือว่ากินได้เลย
อันนี้ของดิฉันก็มีค่ะ
แหนมแหนมเห็ด
ของฝากของฝาก
ดิฉัน ของฝากค่ะ
อันนี้อันนี้อ่าไส้กรอกทางเหนือเขา
อ่า
อันนี้ของลูกชิ้นเนื้อที่หนูทำ
อ่าฮะ
เหนืออันนี้
จ้า
อ่าผักดอง
ผักดอง
ถั่วงอกดอง
ตัวงอกดองอืมจ้าโอเค
น้องเมฆ
ของฝากกันอือฮึ
เห็ด
เลิกเยอะ
แหนมเห็ด
แหนมเห็ด
แหนมเห็ดแหนมเห็ด
พี่เอาไปคั่วกับน้ำมันนะแล้วก็จิ้มข้าวเหนียว
อ่า จิ้มข้าวเหนียวเอออ่ะ
คุณนะคะ
โอเคก็
โอเค
เดี๋ยวเราก็จะดื่ม
แค่เราซิสเยอะ
เอ่อกันสักหน่อยคุณผู้ชายขา
แล้ว
เออคุณผู้ชายขาก็จะดูแล <laughs> ถ้าไม่ได้มาก็เสียดายเนาะแก <laughs> มาซ่ายา ฮัลโหลลักกี้ ไม่นี่ลักกี้
มาตามสัญญา
ไหนไหนไหน
Leute ziehen
ลักกี้ wo is ลักกี้
นี่แสดงว่าบอกได้หนูสั่งเอาไว้ว่า
ยะลักกี้ค่ะ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่โอมาให้แม่โอหานะ
เขาไม่แฮ ลักกี้
เดี๋ยว
อืม
Oh my god
นี่ไงเห็นแล้วที่ลง เอ่อยูทูบ
Oh my god ลักกี้เขาแม่เอ้ยเขาไม่แฮนะ
ที่สั่งเขานะ เขาออกไปตั้งแต่ หนึ่งโมงเช้าแล้วบอก
เขาบอกให้เขามา
อ๋อแม่ออมาแล้วนะจ๊ะแม่ออมาขอบคุณนะคะ
บอกเขาว่าเดี๋ยวตอนบ่ายแม่ออก แม่ออกนะ
Danke schön ลักกี้คอมโอ้ย Du bist sehr lieb โอ้ยดู
พอห้องน้ำ
ดูแมวเด้อแมวนี่บอกว่าแม่ออจะมาขอให้มาหน่อยเขาก็มาตามนัดเด้นี่
สองสามรอบ
อืมวันนี้มาสองสามรอบนะ แม่ออขอบใจนะจ๊ะ
ทำ
นะแม่ออขอบใจหนูมากเลย
ก่อน
ทำไมหนูนี่
Ja, gucken wir mal, wie viel wir haben.
หืม หืมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแม่ออมานี่ดูหนูหนูหนูเออ
แม่ไม่
เอ อยา
Wer, wer?
โอ้ยแมวก็ยังรู้ภาษาเนาะ
Trinkst du?
แม่อีกอีกนะ
Ne, ich glaube, die Jungen trinken auch, oder?
Trink ja ja trink Oh my god
Vier. Ich glaube vier.
Trinkst du?
Ich, ich nicht.
Okay, und wer trinkt noch?
Und du?
Ja, ich trinke auch.
Okay, und dann
Dann fünf. Fünf, okay, fünf.
อ่ะโอเคคุณอีทถ่ายให้พี่หน่อย
ถ่ายไง
ถ่ายยังไงก็ได้
ถ่ายยังไงก็ได้
โอ้ยมาขออุ้มหน่อยขออุ้มได้ไหม
เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขากินก่อน
ขออุ้มได้ไหมขออุ้มได้ไหมขออุ้มได้ไหม
ให้ให้แม่เอาอุ้มหน่อยอุ้ย
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
Yeah, here. อืม